สวัสดีครับ ผมหนุ่มช่างไฟโรงงานครับผม มื้อนี้สิพามาย่ำหัวสายแลนกันครับ แจ็คสายแลน ง่ายๆครับ นี่คือสายแลนครับผม นี่แจ็คเพิ่งสั่งมาครับ นี่เปลือกหุ้มแจ็คครับผม อุปกรณ์ครับ มีคีม คีมย่ำครับ คีมย่ำสายแลนครับ ตัวนี้สิเป็นตัวเช็คสายสัญญาณครับ ว่าขาดบ่ขาด ไปครับ เริ่มลงมือกันได้ อันดับแรกนะครับ ปลายสายมีอยู่สองสาย เอายางเปลือกหุ้มแจ็คใส่ก่อนครับผม เป็นแบบนี้ครับ ต่อไปก็ปอกสายครับ นี่ครับ จะออกมาแบบนี้ ตัดพลาสติกออกเลยครับ สายสิมีอยู่แปดเส้นนะครับ เส้นที่หนึ่ง อันดับแรกเราเอาสายออกจากกันก่อนครับ เส้นที่หนึ่งขาวน้ำตาลครับ ไอ้ขาวส้มครับ เราผิด เอาใหม่ครับผม เส้นที่หนึ่งขาวส้ม เส้นที่สองส้มครับ เส้นที่สามขาวเขียวครับ ขาวเขียวครับ เส้นที่สาม เส้นที่สี่น้ำเงินครับ สีน้ำเงินครับ เส้นที่สี่ เส้นที่ห้าขาวน้ำเงินครับ เส้นที่หกสีเขียวครับ เส้นที่ 7 ขาวน้ำตาลครับ เรียงสายให้ตรงครับผม 1 ขาวส้ม 2 ส้ม 3 ขาวเขียว 4 น้ำเงิน 5 ขาวน้ำเงิน 6 เขียว 7 ขาวน้ำตาล 8 น้ำตาล เรียงสายให้ถืกครับ ต่อไปก็ทำการตัดครับผม นี่เป็นแจ็คเด้อครับผม มันสิมีอยู่สองทาง ให้เอาตัวนี้ขึ้นบนเนาะครับ ทางนี้ก็เอาสายเสียบเข้าเลยครับ เสียบแล้วครับ แล้วเราก็มาย้ำแจ็คตัวนี้อีกรอบหนึ่งครับ เสร็จแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เฮ็ดคือกันครับ แล้วก็นำไปเสียบกับกล่องอินเทอร์เน็ตเฮา ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์เฮา ใช้ได้เลยครับผม ฝากติดตามหนุ่มช่างไฟนำแหน่เด้อครับผม ความรู้เล็กๆ น้อยๆ มื้อนี้เอามาฝาก ขอบคุณครับ